โฉนดไม่ได้ชื่อคุณนะคุณเช่าเนี่ยไม่กลัว
ผมต้องการที่ซุกหัวนอนผมไม่ได้ต้องการโฉนดถ้าเขาบอกว่าเดี๋ยวเจ้าของมาไล่เราออกผมก็ไปเช่าที่อื่นไง
ถูกต้องคุณรู้ไหมครับว่าข้อดีของการเช่าคือว่าคุณสามารถเช่าที่ใหม่ตลอดเวลา
ผมมีบ้านใหม่เกือบทุกปี
อ่ะเช่าบ้านใหม่ทุกปีแล้วสำหรับบางคนก็บอกว่าเฮ้ยคุณจะเช่าตลอดชีวิตยังไง
แล้วยังไงอ่ะผมจะเข้าตลอดชีวิตก็ได้
แต่พอยไม่ใช่ว่าเช่าตลอดชีวิตนะพอยคือว่าถ้าผมมีกระแสเงินสดวันเนี้ยผมจะจมอยู่กับบ้านทำไมอะยกตัวอย่างว่าวันหนึ่งคุณทำงานหนักมากๆแล้วคุณได้ร้อยล้านแล้วบ้านในฝันคุณอะคือหกสิบล้านแต่ธุรกิจก็อยากที่จะสร้างชอบธุรกิจมากกว่าบ้านคุณจะเอาหกสิบล้านจมอยู่กับบ้านทำไม
นั่นคือเหตุผลที่ผมยังเช่าบ้านอยู่
มันเหมือนกับบอกว่าผู้หญิงคนหนึ่งครับเดินผ่านสยามทุกวันนะเห็นกระเป๋าชาแนลสวยอะลิซ่าหิ้วอันนี้เลยแหละเจนนี่หิ้วอันนี้น่ารักมากเลยเนี่ยถ่าย ไอ จี โอ้โหดูดิตัวนี้เลยอะ เก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินวันซื้อนะโอ้ตัวนี้เลยตัวนี้เลยอันนี้เลยค่ะกล่องอย่างนี้เลยค่ะโอ้ยแล้วก็ตอน unboxing อ่ะถ่าย unboxing ไปเลยนะคะผ่านไปสองอาทิตย์ไม่ไม่มองเลยหิ้วออกไปก็ไม่หิ้วพอเราครอบครองมาแล้วอะเราไม่แคร์มันแล้วบ้านก็เหมือนกันบ้านนะวันซื้อนะดีใจความฝัน โฉนด ของเราแล้วแม่แต่อยู่กับแบงค์ <laughs> อยู่กับแบงค์นะ
<laughs>
แต่ห้าปีผ่านไปเชื่อกูติดหนี้ว่ะเออติดหนี้ว่ะ
เอาจริงไม่ใช่ห้าปีครับสองปีก็คิดแล้วแล้วบางทีมันจะคิดได้ตอนที่อาจจะเริ่มตกงานหรือเริ่มเงินน้อยลงหรือที่มันเริ่มแชร์ค่าใช้จ่ายไปมันจะเริ่มคิดตอนนั้น